เรามาแข่งเล่นบอลกันไหม ใครแพ้เลี้ยงพิซซ่า
ไม่ติดอะไรนะ
คาเมลาโวโวคาเมลาโวโว ไว้แล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แฮมอับดุล นี่ไง
โอ้โหไม่อยากจะโม้หรอกนะ ถ้าลิเวอร์พูลจริงอ่ะก็ยิงเจ็ดศูนย์เหมือนรอบที่แล้วอะครับ
อะไรเนี่ย
เจ็ดศูนย์อ่ะ
เขาดูที่นัดล่าสุดครับเขาไม่ขุดอดีตมาพูดหรอกนี่ดูครับปัจจุบันครับสองเท่าครับเสมอเนี่ยครับโดนแมนยูยิงก่อนด้วย
นายเห็นไอ้นี่ป่ะล่ะซาร่าเลี้ยงอย่างผิวเลยชุบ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 
อะไรเลี้ยงผิวแล้วไงสุดท้ายก็ทำได้แค่ยิงจุดโทษ
ก็เข้าไง
เอ้า
ระบบนิเวศประกอบด้วย
จุดโทษใครไม่เข้าก็โดนล้ออ่ะ
สิ่งมีชีวิต และสิ่งที่
ขนาดนี้
แฮมอับดุล ที่ฉันสอนไปเนี่ยฟังบ้างไหมเนี่ยหรือว่าเธออยากจะออกมาสอนแทนฉัน หนึ่งกลุ่มมีชีวิต
ปีเนี้ยลิเวอร์พูลอะ ยังไงก็แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งยูฟ่านายรอดูเลยไม่เหมือนทีมนายแชมป์ยุคไดโนเสาร์ไม่มีอะไรทำก็ไปขูดขูดขูดแล้วก็เอามาพูด
หมายถึงสิ่ง ถ้าเธออยากเถียงกันออกมาเถียงข้างนอกนู่น ไปเลย
ยังไงลิเวอร์พูลก็ชนะเยอะกว่าแมนยูอยู่แล้ว
เอาอะไรมามั่น แมนยูเก่งกว่าเยอะ
ถ้างั้นเที่ยงนี้เรามาแข่งเล่นบอลกันไหม หนึ่งหนึ่งกันใครแพ้เลี้ยงพิซซ่า
โอเค ไม่ติดอะไรนะ เดี๋ยวเจอกันไอ้ฝรั่ง
ก็มาดิครับ เฮ้ยอย่าเอามือมาโดนดิ
อะไร
เดี๋ยวกลางติดหรอก
อยู่นิ่งๆ
ยังเถียงกันอีก
ลงไปอยู่อันดับสิบสี่ทำไง
ลงมาเลย
เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรนี่โรนัลโด สู้
คาเมลาโวโวคาเมลาโวโว
ฮิโรโรนัลโด สู้
นายหวังว่านายจะได้กินพิซซ่าฟรีนะ นายเห็นนี่ปะ ของแดงอ่ะ you will never walk alone อ่ะรู้จักปะ
วันเนี้ย เราจะทำให้ลิเวอร์พูลของนาย กลายเป็นเป็ดต้มรู้จักนี่ปะ โก โก แมนยูไนเต็ด
พวกนี้มันจริงจังเกินไปไหมเนี่ย
อืมเถียงกันในห้องไม่พอต้องมาเถียงกันข้างนอกอีกโรนัลโดไม่ไหวแล้วเนี่ย
เมสซี่ไม่ชอบ
สู้
หนักเหมือนกันนะ
พวกนั้นสองคนเหรอ
พวกนายสองคนน่ะ
นายอย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกัน ฝรั่ง
เริ่มแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง go
เสร็จโจ เฮ้ย ทันได้ไงวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห ยอดอ่ะ ก็มาดิมามา เฮ้ยแฮมอับดุล เป็นไรไหม
เป็นไรไหม
อับดุล อับดุล
อับดุล
เฮ้ย
เป็นไรไหมอับดุล
นายโอเคไหม
อับดุล อับดุล
เฮ้ย เฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ
ฮะ เราเหรอ
ฉันไม่รู้ว่านายเป็นใครอ่ะ
แล้วนายจำอะไรได้บ้างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ฉันหิวอ่ะ
แล้วนายหิวอะไรอ่ะ
พิซซ่า อยากกินพิซซ่า
ทำไมพวกนั้นจำกันไม่ได้
อืมนั่นสิแต่แปลกนะทำไมจำพิซซ่าได้
แต่ดีนะที่รอดมาได้อะ
เฮ้ย เราว่านะ เสื้อนายอ่ะโคตรเท่เลยดูดิมีปีศาจมีลายอะไรเต็มเลยเนี่ยสมกับเสื้อเราเยอะเลยเท่กว่าของเราเยอะเลยดูของเราเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ว่าเราว่าของนายก็เท่ดีนะ เสื้อมันดูเรียบดูสวยดีอะแถมยังมี หงแดงด้วยเนี่ยดูดิ ดูดีนะใส่อย่างเงี้ยหล่อเลย taste ดีด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้เนี่ยทำไมสลับขั้วกันเลย
นั่นน่ะสิ อับดุล นายชอบลิเวอร์พูลมากเลยไม่ใช่เหรอ นี่หรือว่านายลืมไปแล้วอ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ย แลกเสื้อกับเราไหมเสื้อนายอ่ะดูเข้ากับเรามากกว่า
โอเค แลกก็ได้ เสื้อของนายอ่ะก็ดูเข้ากับเราดีเหมือนกัน พวกนายนี่นะแลกเสื้อ พวกนายตกใจกันเนี่ย มาเถอะมามาแลกเสื้อกัน
ว้าว หืมเข้ากับเราดีเนาะ
อืมเข้ากับเราเหมือนกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยพวกนายลืมไปแล้วเหรอว่าพวกนายเคยทะเลาะกันเพราะเรื่องทีมอ่ะ
นี่พวกนายจำไม่ได้จริงๆหรือว่าแกล้งจำไม่ได้กันแน่เนี่ย
เอาจริงนะแต่ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้จะช่วยพวกนายได้ไงเนี่ย
โอ้โหเสื้อแมนยูอย่างเท่เลยอะครับ
เสื้อลิเวอร์พูลก็เท่เหมือนกัน เฮ้ยมาจับมือหน่อย
นี่มันความวุ่นวายที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยเนี่ย
โอ้ยจริงด้วยพิซซ่าก็กิน
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ